สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม EQS นะครับโปรแกรมที่ใช้วิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้าง เนื้อหาในวันนี้เป็นเรื่องของ Latent Growth Curve Model สำหรับ Latent Growth Curve Model นั้นจะเป็นการวัดการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณที่ติดตาม การวัดซ้ำหลาย ๆ ครั้งเพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลง ในระยะยาว โมเดลโค้งพัฒนาการนี้เป็นการวัดคุณลักษณะผู้ให้ข้อมูลเดิมตามติดตามนะครับ สาม ครั้งขึ้นไป เก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้ชุดเดิมนะครับ เครื่องมือชุดเดิมทำการวัดซ้ำ หลาย ๆ ครั้งเพื่อให้สามารถคาดเคลื่อน ประมาณความคลาดเคลื่อนในการวัดได้นะครับ เพราะว่าการวัดเพียง สอง ครั้งนั้น ได้เพียงสมการเส้นตรง แต่การเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีรูปความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เส้นตรงก็ได้นะครับ ตัวอย่างที่ใช้นะครับเป็นการ เก็บข้อมูล สี่สิบแปด รายนะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลอย่างต่อเนื่อง สี่ สัปดาห์นะครับ ข้อมูลมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรามาเลือกที่ New Model Helper นะครับ เลือกที่ Latent Growth Curve Model ระบุตัวข้อมูลที่เราเก็บทั้ง สี่ สัปดาห์เข้ามา แล้วก็ Continue แล้วก็เลือกตัว โมเดลที่จะใช้นะครับ Growth Curve Model ใน EQS มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ แต่เนื่องจากว่าข้อมูลเรามีเพียงแค่ สี่ week นะครับ สี่ สัปดาห์ ดังนั้นข้อมูลของเราจึง สามารถวิเคราะห์ได้แค่ Linear Growth กับ Quadratic Growth นะครับ ซึ่ง อีก สาม ตัวเนี่ยนะครับไม่สามารถทำการวิเคราะห์ได้เพราะว่าข้อมูลน้อยเกินไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับกรณีที่เป็น linear นะครับ จะเห็นว่านะครับในโมเดลจะมี intercept กับ linear นะครับบางโปรแกรมจะเรียกว่า intercept กับ slope นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวโปรแกรมนะครับ อย่างเช่น AMOS ใช้ intercept กับ slope นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับโมเดลนี้เป็น linear เป็น intercept linear แล้วก็ quadratic นะครับก็คือสมการกำลังสองนะครับหรือสมการเส้นโค้งนะครับ ทีนี้นะครับเรามาทดลองทำกันดูครับสำหรับโปรแกรมนะครับ EQS นั้นนะครับท่านนะครับก็เปิดข้อมูลขึ้นมาพร้อมกับเรียก Data นะครับ Data ของเราอาจจะดึงมาจาก SPSS ก็ได้นะครับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรามาที่ ตัว นะครับ เราไปที่ Data ก่อนนะครับ เลือกที่นะครับตัว New Model Helper นะครับ แล้วเลือก Latent Growth Curve Model จากนั้นดึงข้อมูลนะครับที่ เก็บซ้ำนะครับ สี่ สัปดาห์ใส่เข้าไปแล้วก็ continue นะครับ ข้อมูลเนื่องจากข้อมูลนี้มีเพียงแค่ สี่ สัปดาห์ เราสามารถวิเคราะห์ได้เพียงแค่ linear กับ quadratic นะครับ ก็คือ สอง ตัวนะนะครับ ก็คือตัวนี้ linear growth กับ quadratic growth นะครับ เราจะดูที่ linear growth ก่อนนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็คือได้ตัวโมเดลมาแล้วนะ เราก็เลือกนะครับ เลือก specific specification <laughs> เลือก specification นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเซฟตัวโมเดล เซฟตัวโมเดลนะครับ แล้วก็ yes นะครับ replace แล้วก็จากนั้นก็ run นะครับ อันนี้เป็น command ที่เขาเขียนไว้ให้นะนะครับ ปกติเราต้องเขียน command เองนะ แต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็ทำเป็นฟังก์ชันช่วยนะครับ เป็น จี ยู ไอ ซึ่งทำให้เราสะดวกในการที่ไม่ต้องมาเขียน command เองนะครับ จากนั้นก็ run EQS ของจริงนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ โอเค เรามาดูผลนะครับ ตัวที่เราจะดูก็คือตัวไดแกรมครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่คือตัวไดแกรมที่เป็น linear นะครับ กรณีที่อยากจะดูค่าสัมประสิทธิ์ก็ดูตรงพารามิเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือตัว slope intercept กับ slope ที่เราต้องการนะครับในการวิเคราะห์ Latent Growth Curve Model นะครับ ที่นี่ลองเปลี่ยนใหม่เป็น quadratic term บ้างนะครับ ผมจะปิดตัวนี้ไป แล้วก็ปิดตัวอื่นๆด้วยนะครับ เหลือแต่ Data ทีนี้ทำการรันใหม่ครับ เลือก Growth Curve Model นะดึงข้อมูลเข้ามานะครับ สี่ ตัวนะนะครับ แล้วก็ continue นะครับ เลือกเป็น quadratic curve นะครับ อันนี้เป็นโมเดลที่เขาสร้างไว้ให้นะนะครับ เราก็สะดวกดีนะครับ เราไปที่ build EQS นะครับ เลือก specification นะครับอืมนะเมื่อกี้ชื่อมันนะลิ้นพันกันนะครับ specification นะครับ จากนั้นก็นะครับผมก็จะตั้งชื่ออ่าเป็นอะไรครับ เป็น test แล้วกันนะ จะได้ไม่ซ้ำกับตัวเมื่อกี้นะครับอ่า test ศูนย์แปด แล้วกันครับจากนั้นก็ตอบโอเคนะครับอันนี้ command มันเขียนให้นะครับ เขียน command ให้เราก็เอา command ของ EQS นะครับมารันได้นะครับแล้วก็ save นะครับแล้วก็มาดูผลครับตัวโมเดลที่เราใช้ตัวนี้เป็น quadratic นะครับ ดังนั้นมันจะต่างจากเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็น linear นะครับเดี๋ยวผมจะขยายนิดนึงนะครับ เป็น สองร้อย นะครับ อันนี้ก็คือโมเดลที่เป็นสมการเส้นโค้งหรือ quadratic term นะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวสมการเส้นโค้งนะครับนี่คือตัว EQS นะครับสำหรับการวิเคราะห์ Growth Curve Model นะครับ เป็นตัวอย่างให้ท่านได้นำไปใช้งานต่อนะครับถ้าเกิดเราอยากจะดูค่านะครับสัมประสิทธิ์เราก็ไปดูที่ตรงนี้ครับ parameter estimate จะได้ค่า intercept ก็คือ ห้าสิบหกจุดสี่ห้า นะครับ linear ก็ หกจุดสี่ นะครับ แล้วก็ตัว quadratic ลบ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ อันนี้เป็นตัวนะครับ linear growth curve model นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ